ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำ vivo V สามสิบ นะครับ ตัวนี้ให้หน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ จอเป็นแบบ AMOLED นะฮะ สิบ บิต refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะ ตัวนี้ให้ชิปแรงทีเดียว Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะ จี พี ยู ให้มาเป็นแบบ Adreno เจ็ดสองศูนย์ นะ ก็ไม่ขี้เหร่เลยนะ ในส่วนนี้ ในส่วนของแรมนะครับให้มาอยู่ที่ สิบสอง จิกนะครับ รอมให้มาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ กล้องหน้าให้มา ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอเป็นแบบ Full เอช ดี นะ ในส่วนของกล้องหลังนะครับให้มา สาม ตัวนะ ห้าสิบ ล้านเลนส์วาย ห้าสิบ ล้าน ultra และ สอง ล้าน macro นะครับ ถ่ายวิดีโอเป็นแบบ Ultra เอช ดี โฟร์ เค นะ ในส่วนของแบตนะครับให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว้อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ น่าสนใจมาก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ลดแล้วนะฮะจากโปรโมชั่นไปลองเล่นกันได้นะครับ เผื่อสนใจนะครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช ซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอ ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า